โครงการเขื่อนไฟฟ้าน้ำอูนะครับ ที่ประเทศลาวนะฮะ Power China น้ำอูหนึ่ง มันมีหลายน้ำอูเหรอ โอ้ มีมีโครงการ โปรเจกต์ยักษ์นะฮะ มีน้ำอูเจ็ดเลยนะครับ นี่เป็นโครงการแรกนะครับของ โครงการระหว่างประเทศไทย โครงการระหว่างประเทศ จีนแล้วก็ลาวนะครับ เป็นโรงไฟฟ้า เป็นโรงไฟฟ้าใช่ไหม น้องโรงไฟฟ้านะ เป็นโรงไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะฮะ เป็นเขื่อนนะครับ ก็เป็นการ ลงทุนร่วมกันนะครับ ระหว่างจีนกับประเทศลาวนะฮะ พี่หน้าผมเห็นรถ เมืองจีนวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นรถขนาดใหญ่รถขนส่งนะครับที่ วิ่งสวนไปสวนมาอยู่นะครับ นี่โครงการอยู่ใกล้ๆกับก่อนที่จะถึงหลวงพระบางนะฮะ ก็ อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะฮะมีภาษาจีนตัวใหญ่เลยนะครับ บางคนก็ พนักงานก็ว่าได้แฟนได้อะไรที่นี่นะฮะพนักงานจีนนะฮะ มาได้ มาแต่งงานมาอะไรอยู่ที่นี่นะฮะ ก็เป็นผลพวงของการ ทำงานการ ความอยู่นะฮะของคนสองชาตินะครับ ระหว่างชาติไทยกับชาติลาวซึ่งมีพรมแดนติดกันนะครับ มีที่ไหนบ้างน้อง น้อง อันนี้เขตนี้เขตอะไรเนี่ย
นี่
บ้านอะไร
นี่
ครับ
บ้าน
บ้านอะไร
บ้าน
ฮะ บ้านกอนคำบ้านกอนคำนี่อยู่เขตเอ่อ เขตอะไร หลวงพระบางอ่าบ้านกอนคำหลวงพระบางนะครับ
เมืองปากอู
อันนี้ เมืองปากอูใช่ไหม ไม่ใช่น้ำอูเหรอ
แม่นแล้วน้ำอูเลย ก็ไปหอดตั้งใจ อืมสองสองสาย
อ๋อนี่แม่น้ำอูแม่น้ำขัน
น้ำค่ะ
แม่น้ำ
มีความเป็น
แม่น้ำขันแล้วก็ แล้วก็มีที่หลวงพระบางด้วยใช่ไหม หลวงพระบางนี่เป็นเขื่อนเหมือนกันเหรอ
มีลงปาก สองเพื่อน คนละสายน้ำคาสองน้ำคาสอง
ที่หลวงพระบางมีสองเขื่อนเขื่อนน้ำ เขื่อนน้ำขันหนึ่งน้ำขันสองนะครับ อืมนี่ก็เป็นข้อมูลจาก คนประเทศลาวเขานะครับ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่ามีโครงการนี้นะฮะ
ไม่ใช่มาสร้างเลยสร้างสร้างในปีนี้แหละ
อ๋อเพิ่งจะสร้างปีปีแรกนะครับเพิ่งจะสร้างปีแรก เป็นการลงทุนร่วมกันใช่ไหม ไทยลาวเอ้ยไอ้ลาวลาว
บ่แม่นคนจีนคนจีนกับลาว
เอ่อ
คนของประเทศลาว
ลาวจีนนะครับ
ในระหว่างประเทศลาว
มา คือคือร่วมร่วมทุนระหว่างกันนะ คือเอ่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้นะฮะแล้วก็ ขายให้กับประเทศลาวนะครับคงจะไม่เพียงพอไปขาย คือกลับไปให้ประเทศจีนนะคงจะทำขายในประเทศลาวนี่แหละครับ เป็นโครงการใหญ่นะฮะ แล้วก็ทางคนจีนก็ส่งเครื่องจงเครื่องจักรลงมาทำ อย่างใหญ่โตนะฮะเพราะว่าเป็นอภิมหา โปรเจกต์นะครับ โครงการหนึ่งถึงเจ็ดนะฮะ ที่ชัยบุรีก็มีไม่ใช่เหรอ
อืม
ชัยยะในโครงการที่เท่าไหร่
เพื่อน เพื่อน
อ๋อนั่นคนละโครงการกันนะ
อ่า
อ๋อที่ชัยบุรีคนละโครงการกันนะครับกับ กับตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็น ของจีนกับร้านเนี่ยเป็นโครงการร่วมทุนร่วมกันนะฮะมีเจ็ดเจ็ดโรงไฟฟ้านะฮะ เขื่อนไฟฟ้าน้ำโอหนึ่งสวัสดีครับ